ดาโกวิชได้ ติดตั้งอาวุธ
Dragovich is fully weaponized and deployed Nova 6.
และนำโน วา 6ไปใช้อย่างครบครัน แล้วเขามีสายลับ
He has sleeper cell agents all over the U.S.
จากเครือข่าย ทั่วสหรัฐอเมริกาที่คอยส่งสัญญาณอยู่
just waiting for the signal to release. The U.S. was invaded decades ago, Mason.
ขัดจังหวะพวกเราถูกลุ
The communists have been waiting.
กลานสหรัฐอเมริกาถูกลุกลานมาหลายสิบปีแล้วเมสันพวก
Now they're ready to strike. What am I supposed to do?
คอมมิวนิสต์กำลังรอ
You know about the sleeper cells.
อยู่ และตอนนี้พวกเขาก็
I'm trying to help you.
พร้อมที่จะโจมตีแล้ว ผมจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ล่ะคุณรู้จักเซลล์
Dragovich uses number sequences to communicate with the sleeper cells.
ที่หลับไหลไหมผมพยายามจะช่วยคุณนะ
Those numbers are broadcast from one location, Mason.
ดาโกวิชใช้ลำดับ ตัวเลข เพื่อสื่อสาร
Why the hell do you think that I know where it is?
กับเซลล์ที่หลับไหลตัวเลขเหล่านี้ถูกส่ง
You were at Vorkuta, Mason.
มาจากสถานที่ แห่งหนึ่งเมสัน
We know what happens at Vorkuta.
ทำไมคุณถึงคิดว่า
They programmed you.
ผมรู้ว่ามันอยู่ ที่ไหน
You can translate the code.
คุณอยู่ที่วอคูต้าเม สันเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่วอคูต้าพวกเขาตั้งโปรแกรมให้คุณ
But Reznov was never... Stop! Mason,
คุณสามารถแปลรหัสได้แต่เลฟนอฟไม่
we are on the brink of war.
เคย
Where is the broadcast station?
หยุดได้แล้วเมสันเรา กำลังจะเข้าสู่สงคราม
Where is the broadcast station?
แล้วสถานีออกอากาศอยู่ที่ไหนสถานีออกอากาศอยู่ที่ไหนขอถามขอตอบดาโกวิชขังเราเหมือนหนูในกรงเมสันเรากำลังจะเสียเขาไปพวกเราทุกคนคือพี่น้องกันพวกเราทุกคนคือนักโทษลาวมันไปแล้วสวัสดีครับมาเล่นเกม Call of Duty Black Ops part ที่ 13 หมายเลข 14 15 20 รหัสเดลต้าไม่มีการติดต่อจากกลุ่ม SOG X-RAY สถานที่สุดท้ายที่ทราบคือชายแดนลาวเวียดนามเมสันและทีมสันนิษฐานว่าเสียชีวิตเวลา 11.00 น. วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2511 วูดดาโกวิชกำลังทำลายพวกเราให้เรามาเล่นมาเล่นเนี่ยโบแมนผมเหนื่อยผมแค่อยากจบเรื่องนี้คุณไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะโบแมนไอ้ลูกหมาไอ้ตอแหลชาลีโบแมนอย่าคุณตายแล้วคุณเป็นคนอเมริกันมาไอ้โล้นซ่า <laughs> ถือแป๊บเหล็กไว้อันนึงมันจะให้เราเล่นเกมอะไรนี่ฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้เกมฆ่าตัวตายใช่ไหม คุณไม่ได้ทำให้ผมกลัวเฮ้ยทำไมมันพูดช้าๆไอ้คอมมิวนิสต์บ้าเอ้ยสวยเอ้ยแล้วก็ตีได้แป๊บเหล็กโอ้โหตี2ครั้งเลยเหรอโอ้โหตีท้ายทอยแรกแรกแรกอองกี้โบแมนโบแมนไอ้ลุงหมาไอ้สันเร็วเตรียมพบกับรายการถัดไปได้เลยเอาคนอื่นเข้ามาคุยคนแรกเราตาย ผมจะฆ่าพวกมึงทั้งหมด เฮ้ยจับใครมาอีกอย่าแตะตัวกูนะไอ้ลูกหมาเฮ้ยนี่มันวูดเหรอนี่ฮะ เฮงซวยชิบหายให้กูมานั่งทำอะไรอีกฮะมานั่งกุมไข่เหรอ หมาผสมพันธุ์แม่ เราจะต้องทำให้พวกมึงจ่ายคุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเล่นเกมเดี๋ยวนี้อะ เกมแจกกระสุนมีแผนหรือยัง4991ผมกำลังคิดอยู่ ไม่ต้องพูดโอกาสหนึ่งครั้งเมสันโอเค ปังปังปังมึงฆ่ากูไม่ได้นะกูจะฆ่าเองหยิบปืนขึ้นมาแล้วเหนียวไกทำไงต่อหยิบปืนเหนียวไกไอ้ลูกหมาปะแก๊ก เฮ้ยหัวใจตกเลยตะตุ่มเหงื่อแตกพราบๆแล้ว โอ้ย เราเหลือโอกาสครั้งเดียวครั้งนี้ทำเลยนะเมสันอะไรอิงแลนด์เตรียมพร้อมไว้เลย รู้แล้วมีแผนแล้ว ได้เวลามาเล่นเกมกันต่อถึงคราวตายของพวกมึงปังปังปัง6 โมงกับ8 โมงพิกัดโอเคเราเอาทางซ้ายนี่สโลลี่แล้วก็ยิงทะลุลำคอเฮ้ยทำไมไม่มีรอยแผลวะ <laughs> เอาแล้วหยิบปืนพกของมันขึ้นมา แล้วเราก็เอาฝั่งขวา นี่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 โอเคไอ้โลนซ่ามันหนีไปเอาละเราได้ปืนแล้วได้เวลาลุยต่อ ตามล่าไอ้โลนซ่า ตามหาไอ้รัสเซียตอนนี้เลยกำลังไปมาแล้วต้องมายิงต่อสู้พวกนี้ นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย เปลี่ยนแม็กใหม่ อยู่ในอุโมงค์นี่ อุโมงค์ใต้ดิน เอาระเบิดไปหนึ่งลูก เฮ้ย อย่าปล่อยให้ไอ้สาเร็วคนนั้นหนีไปได้ เราทราบไม่ปล่อยมันหนีแต่เราต้องมาเจอลูกกระจอกมันก่อน เอาละใช้กล่องเป็นที่กำบัง กล่องเก็บคลังกระสุนเต็มเลย พวกเหมือน อะไรนะคลังแสงอะไรเงี้ย ถ้ามันทำได้แล้วก็ผมเตือนคาร์ฟเชนโก้แล้วพวกมันจะไม่ออกไปแน่ ไปต่อ 10 เมตรเป้าหมายของเรา นี่ไง ตัวเข้มๆดำพรึบดำทมิฬเลย นี่แน่ สู้ต่อไปเอาระเบิดไปอีก เปลี่ยนแม็กนี่แน่ เคลียร์นะโอ้โหตรงนี้ ยิงทะลุได้ง่ายนี่ไงมาอีกแล้วนี่ข้างบนข้างบน ข้างบนก็มีข้างล่างด้วย พวกรัสเซียจะตายนะใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้น ยิงกับพวกนี้ต่อ ไอ้พวกเวียดนามดูดิภาษาพูด ฉันกลัวแกตายมันบอกว่าไง <laughs> ฉันกลัวแกตาย <laughs> แปลได้ตรงมาก โอ้มันจะต้องจ่ายสำหรับสิ่งที่เขาทำ ไม่ใช่แค่มันคนเดียวครับเชนโก้ก็ด้วยจ่ายเต็มนี่เจอยิงเป้าล่าง ไปต่อเลยวูด ข้างบน โอเค เฮ้ย ยังมีเสียงพวกมันอยู่ฝั่งไหน วูดไปฝั่งซ้ายนี่ไงไอ้นี่นี่เอง เดินไปเฉยๆไม่เห็นเหรอวะ AI ไหม <laughs> เอาละ เราก็เนี่ยละได้ทั้งกระสุนเดี๋ยวขอสำรวจดู มีอะไรเก็บไหมตรงนี้ ถ้าไม่มี โอเค หาปืน AK ติดสโคปอยู่ ไม่มีก็ไม่เอาศูนย์หยาบนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวคือ นั่นไงเห็นแล้วไอ้เวนนั่นพยายามจะหนี จับมันลงมาเลยเมสัน เห็นแล้วให้เราทำอะไรตื่นได้แล้วเมสันเราไม่ยิง <laughs> แก้แค้นให้สำหรับโบแมนเพื่อโบแมนเลยนะเพื่อนไปกันต่อเราไม่มีเวลาให้เสียเปล่านะ เรากำลังจะได้ออกจากไอ้ถ้ำนี้แล้วโอเค อ่ะ เรามาบูตตัววูดขึ้นไปคนแรกก่อนโอเค ให้บูตไปดูตำแหน่งว่าปลอดภัยไหม complex ของคราฟเชนโก้ไม่น่าจะอยู่ไกลได้นะวันเวลาของไอ้สาเร็วคนนั้นกำลังจะหมดลงแล้ว ขึ้นมาข้างบนแล้วได้ออกสู่โลกภายนอกสักทีเอาฟีด หยุดก่อนพวกมันมีกี่คนนี่ เห็นไหมเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธพร้อมเราจะเอามันไป เราต้องฆ่าคนพวกนี้ก่อน
Take it.
บวชเณรมาอีกกี่พรรษาแล้ว <laughs> หลบต้นไม้นี่เป็นที่กำบัง เมสันถ้าพร้อมแล้วก็เปิดงานได้เลย กระสุนนัดแรกเอาตรงไหนดีเฮ้ยถังตรงนี้ระเบิดไหมวะยิงได้เลย เอาไม่ระเบิดโอเคไม่ระเบิดก็ไม่เป็นไรจ้านี่ฝั่งซ้ายเคลียร์เหลือฝั่งขวา เฮ้ยฝั่งซ้ายมันมาเติมอีกเฮ้ยเอาไม่ตายอีกไอ้ตัวนี้ยิงโดนเต็มๆนะระเบิดไม่ถึงหรอกเพื่อนเอาอันนี้ถึงมาอีกใช่ไหมนี่ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะยิงตั้ง 3-4 นัด นี่ดูดิกระสุนไม่ก่อกลุ่มเลย โอเคฝั่งขวานี่แน่เลือดแตก เคลียร์นะเคลียร์แล้วเอาเจ้านกยักษ์ตัวนี้ไปบินกันเถอะ มีทั้งปืนกลแล้วก็ missile สมัยก่อน น่าจะเล็งแบบสายตานะผมเดาเอายังไม่มีแบบล็อกเป้า จับความร้อนเลย เดินเข้าไปเปิดประตูนักบินที่สอง เราเป็นนักบินที่สองคือพลยิงนั่นเอง ตกลงเอาละแล้วเรามีอะไรมาส่งจรวด UV32 ปืนใหญ่หัวรบขนาด 12 มม. ไอ้เวรพวกนี้พร้อมแล้วสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 3 ระบบ reload โซ่ขนาด 32ใส่หูฟัง <laughs> เอาเพลงอะไรขอมาโรเตอร์เปิดอยู่สตาร์ทได้เลย UV32 ได้รับมอบหมายแล้ว ได้รับมอบหมายปืนกลขนาด 12 มม. พร้อมเรามีเชื้อเพลิงเต็มที่คุณพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพาเธอขึ้นไปโบยบินเหนือหลังคาแล้วส่งอาวุธให้มันซะท้องฟ้าเคลียร์ ผมเรียกเป้าหมายตามที่ผมเห็นพวกเขาเป้าหมายศัตรูทั้งหมดนั้นถูกต้องเข้าใจไหม เรามีพิกัดสำหรับคอมเพล็กของคาฟเชนโก้แล้วเราติดตามแม่น้ำไปตลอดทางเข้าใจแล้วส่งไม้มาให้ผมนกของคุณจับตาดูดินไว้ผมไม่อยากโดนยิงที่ลูกอัณฑะผมเจอคุณวุฒิเรือสำเภาในแม่น้ำดูเหมือนว่าจะมีเรือขนาด50แคลอรี่ปืนกล50อยู่บนสะพานข้างหน้าด้วยยิงมันซะ นี่เราหลบหลีกได้ อุ้ยเราทั้งขับทั้งยิงเองนี่หว่า สุดยอดผลงานของเราเลย โจมตีสะพาน <laughs> เราทั้งบินเอง ทางหลวงของชาลีอยู่ข้างล่างเห็นปั๊มน้ำมันข้างหน้าไหม นั่นละรถบรรทุกพวกนั้นใช้ปืนกล กระสุน.50และเซตซูหุ้มเกราะใช้จรวดสิใช้จรวดในการโจมตีจรวดก็ reload ก็ยิงไปด้วยพื้นที่โล่งแล้ว จรวดหมดแล้วกำลัง reload ใหม่โอเคกำลัง reload ยิงให้โดน รถบรรทุกติดปืนกล.50นี่ไง ได้ยัง ยิงโดนแล้วนะ ยังเหลือระยะ140เมตร138เมตร ไม่มีล็อกเป้าหมายครับล็อกด้วยมือล้วนๆอนาล็อกล้วนๆ manual <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง นี่ปืนกลก็ยิงได้อยู่ นั่นคือสถานีส่งเสบียงของกองทัพเวียดนามเหนือเฮิร์ตเฮลเราอยู่ใกล้กับเส้นทางโฮจิมินห์จัดการพวกมันให้หมดเมสันเฮ้ยเจอศัตรูเฮลิคอปเตอร์โจมตีมิ8มาจากทางเหนือ โอเคโอเคเดี๋ยวเคลียร์พื้นภาคพื้นดินใช่ผมเห็นมันแล้วนั่นไงข้างบนซ้าย เอาละเจอระบบมือล้วนๆนี่โจมตีไอ้รถคันนี้ก่อน ดีนะ ที่เราบังคับแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ต้องแบบบังคับขึ้นลงด้วยอ่ะเลยเล่นง่ายมันอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเราบิดล้อมันปล่อยผู้ไฟก็ปล่อยไม่ได้ว่ะ ปล่อยผู้แฟร์สมัยนั้นยังไม่มีอุ้ยอ๋อไม่ชน <laughs> เกมบังคับ ให้เราบินแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลังเดินหน้า เฮ้ยอยู่ไหนวะ เนี่ยอันเนี้ยโอ้ยติดติดโอ้ยมันยิงเราไม่โดน โอ้โหมันอยู่ไหนวะเอานี่ไง นี่โอ้โหไม่โดนอีกยิงโดนไหม ล่วงแล้ว <laughs> ดมระเบิด เราจัดการได้หนึ่งลำแล้วไปทางเหนือต่ออยู่ใกล้แม่น้ำ นี่บินบริเวณอยู่แม่น้ำด้านข้างก็มีแต่ป่าภูเขา มันก็ต้องอยู่ตรงริมแม่น้ำไม่งั้นก็อยู่ตรงในถ้ำในอุโมงค์อ่ะ ก็เรียกว่าเป็นที่กำบังดีๆระบบเรดาร์ล็อกนั่นมันไม่ดีเลยนะเราต้องเข้าไปใกล้ๆในถ้ำนั้นจรวดหมดแล้วรอโหลดใหม่ปุ๊ดมันยิงมาแล้วระวังด้วย ในถ้ำนั้นอยู่ไกลโอ้โหเราหลบซ้ายหลบขวา หลบแบบ พวกมันล็อกเป้าหมายเราแล้วเคลียร์ยิงเข้าไปในอุโมงค์ เยี่ยมมากนั่นคือตัวสุดท้ายที่ไอเวนนั่นจับได้ ชาลีมันสร้างท่อน้ำส่งน้ำมันไว้ใช้ริมแม่น้ำทำลายมันลงแล้วตีสะพานซะยิงสะพาน นี่ไงสะพานนี้เห็นแล้ว จัดการภาคพื้นดินด้วยนี่โดนไหมโดนโดนด้วย ทำลายนี่ไอ้พวกนี่รถบรรทุกขนส่งพวกไอ้ คลังกระสุน ทั้งซ้ายทั้งขวาอย่าให้มันรอดยิงยิง ผมชอบว่ะด่านนี้สนุกดี <laughs> นี่แน่ ทำลายสะพานสวย พังเรียบร้อยไปต่อ เป้าหมายเรา โอ้พระเจ้าขี้ศักดิ์สิทธิ์เมสันเรามาถึงจุดสุดยอดแล้วนั่นคือเส้นทางโฮจิมินห์ที่อยู่ด้านล่างเราท่อส่งน้ำ W ไปทางทิศใต้และค่ายหลักไปทางทิศเหนือกำจัดทั้งสองอย่าง สาดกระสุนไปเลย เนี่ยมันปลูกข้าวนี่หว่าตรงเนินอ่ะ พวก ทำลายให้หมด มันเยอะมากเลย อุ้ยแน่ระเบิดไปซะ แอนทิกเอด2ตัวบนสะพานคุณเห็นพวกมันไหม นี่ไง ทำไมมันเกาะหนาจังเลย ยิงอยู่เพื่อนเข้าไปใกล้ไม่ได้มันก็ใช้ปืนกลยิงต่อสู้เรา โอเคเคลียร์ตรงนี้ ซ้ายทางซ้ายก็มี หลบซ้ายหลบขวาอยู่นี่นี่นี่โอ้โหหนามาก เฮ้ย RPG ไหนอีกในนี้เองนี่ถอยถอยถอย หลบซ้ายหลบขวาชิบหายแล้วเรารับกระสุนหนักๆนี้ไม่ไหวแล้วถอยกลับซะ ไม่ถอยไว้ทางซ้ายก็มี เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายทำไมไม่ได้วะ ระวังปืนต่อสู้อากาศยาน2กระบอกบนสะพานคุณเห็นมันไหม ไม่ใช่เรายิงมันแล้วเหรอ เรายิงมันก่อนไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่ไง นี่แตกซะ โอ้ยฝั่งนู้นก็มีโอ้นี่ไงนี่เองตรงนี้ใช่ไหม โอ้ตรงนี้นี่เอง รถเกาะนี่หว่าโอ้ โอเครถเกาะของคราฟเชนโกน่าจะอยู่ข้างหน้าก็คือคอมเพล็กซ์สถานที่ตรงนั้นมันเอง ยิงโจมตี สายไฟระบบไฟฟ้า ผมเห็นจุดบกพร่องบนเรดาร์เมสันคุณเห็นอะไรไหมวิ่งหนีเลยหลบหลีกต่อยกันมันเลย วางไอ้ลูกผู้หญิงคนนั้นลงซะถูกต้องแมนเลยใช่เลย <laughs> โอ้โหเฮลิคอปเตอร์2ลำยิงเอาไม่โดนอีก ยิงไม่โดนเล็งด้วยระบบมือล้วนๆอัตโนมือล้วนๆ เอาเอ้ยเราจะล่วงไหม พาเราออกไปจากที่นี่นะเมสันเมสันขยับเฮลิคอปเตอร์ที่เราบังคับตัวนี้หน่อยสิ โอ้โหก็พยายามหลบหลีกอยู่นี่เพื่อน มัน2 รุม 1นะเพื่อน เรายิงมันไม่โดนเลย ปืนกลก็ยิงมันไม่เข้าโอเคไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว โดนแล้วมันล่วงแล้ว ขอย้ำเหลืออีกหนึ่ง จัดการซะเมสันโอเค เสร็จเราละ โคตรละห่ำเลยเมสันเอาคืนซะไอ้ลูกเวร ไปต่อโอ้ยเราต้องลงจอดฉุกเฉินแล้ว เฮลิคอปเตอร์เราก็พังเสียหายหนักเกมบังคับเนาะนั่นไง300 เมตรไปทางนี้ โอ้โหบินต่ำมาก คอมเพล็กซ์ของเทพเจ้าคราฟเชนโกอยู่ทางทิศใต้ผมกำลังหาที่ลงจอดบริเวณที่โล่งโอเค โอ้ดิไฟไหม้เลือดใครวะเราโดนยิงเหรอ <laughs> ไม่มีเลือดไม่เลือดติดตรงคอนโซลด้วย นี่ไงเลือดแดงฝั่งขวามือ คันบังคับแบบ manual ดูดิสั่นหมดเอ้ยสายไฟขาด ระบบสายไฟพังหมด ดีนะที่ลงจอดฉุกเฉินได้มี ที่โล่งมีลานกว้างถอดหูฟังออก เปิดกระจกโอ้โห ออกแบบนี้ออกแบบนี้ กระจกนี้อันนี้รูด เอาละเราต้องมาเก็บกระสุน เก็บอาวุธ ไม่มีเหตุผลที่จะเล่นเงียบๆแบบนี้เมสัน นายเมสัน <laughs> สันแข้งสันน้อยสันใหญ่ <laughs> สันสกิด สันดาน <laughs> ไป ขอ เอาละตามไป นำไปเลยวุฒ เปิดเลยใช่ไหมลุยกันเลยเมสัน ลุยก็ลุยอ่ะ มันม้วนหน้าไอ้พวกนี้ ชอบฝึกกันม้วนหน้าใช่ไหมไอ้พวกนี้ โชว์เท่ตายอย่างหมา มา ฝั่งซ้ายนี่ยิงเป็นชุดยิงเป็นชุดเลือดแตก เฮ้ยมี RPG เก็บ มันขึ้นไปบนไอ้รถบรรทุกมันไปหยิบไอ้.50 MG ปืนกล MG ต้องรีบทำลายรถบรรทุกมัน ระเบิด ตายหมู นี่ เคลียร์ไหม ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายบนกล่องบนกล่อง อยู่ไกลด้วยเอาระเบิดไปอีกหนึ่ง เยอะมาก โอ้โหไอ้บูธลุยเลยเหรอ เราจะแอบไปทางซ้าย มีที่กำบังอยู่ นี่แอบมานิดๆเอาระเบิดไปอีก บรรจุไหมนี่ ปึ้ม นี่ระยะประชิดเลย ไอ้นี่มันปาถึงไหมเอาปาไม่ถึงมึงซวยเอง <laughs> นี่โอ้ไอ้วูดเข้าไปถูกจังหวะมันปาพอดี นี่ มันจะ นำหน้าไปเร็วขนาดนั้นเลยดิไอ้วูดนี่อันนี้มันจะหมวกแดงโอ้โห เมสันไปหยิบเครื่องพ่นไฟปะ เราจะฝังไอ้สารเลวพวกนี้ <laughs> จัดไปเลยเดี๋ยวหาก่อนเปลี่ยนแม็กใหม่บรรจุไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เคลียร์นะมี RPG ด้วย ที่กำบังมีเยอะ มีใครอยู่ข้างนอกบ้างโปรดมาช่วยเราด้วยขอร้อง ได้โปรดเมสันนั่นคุณใช่ไหม เบรฟนอฟเพื่อนผมจะพาคุณออกไป เครฟเชนโก้มาแล้วนะ รู้แล้วจ้ะขอบคุณที่บอก ต้องอย่างนี้สิเราจะปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ไม่ได้นะ ผมคิดว่าคุณได้ตายไปแล้วนะเพื่อนเมื่อเราถูกจับที่แม่น้ำพวกเขาก็พาผมมาที่นี่เมสันคุณกำลังทำเหี้ยอะไรอยู่เราต้องเอาไอ้พวกนี้ออกไปให้ได้ผมจะถูกส่งกลับรัสเซีย101ดาโกวิทเพื่อตัดสินชะตากรรมของผมตอนนี้เราเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตัวเองแล้วเลฟนอฟคาร์ฟเชนโกต้องตาย ดูดิ ลุยขนาดนี้เหรอวิ่งลุยอย่างนี้เหรอ โคตรบูอ่ะ เอาวิ่งวนไปวนมา พวกมันอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้โหนี่มันคลังแสงเลยเนี่ย น่าเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ ดูก็รู้ อุ้ยไอ้วุฒ ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนหัวโผล่ <laughs> โอ้โหเอ้ยในนั้นเอ้ย กระจกกันกระสุนด้วยโอ้แล้วเราเคลียร์ตรงนี่ช่องหลืบนี้ ยิงมันไม่ตายมันกันกระสุนมันบ่นอะไรของมันไม่รู้โอ้โห RPG มาทางไหนวะ แดงฉานเลย แดงเดือด ไอ้นี่โอ้โหเดี๋ยวย้ายฝั่งนี้ มันก็อยู่มาทางซ้ายเอาระเบิดไป นี่ไอ้นี่หนีระเบิดไม่ทัน เสร็จไหม เฮ้ยระเบิดหมดแล้ว ฝั่งขวาโอ้โหวิ่งเร็วมาก เปลี่ยนแม็ก บรรจุฟีด วิ่งมาฝั่งนี้ฝั่งขวา มากันเต็มมาก มากันตึมเลยมักสาวกันตึม พอคุยคุ้งใน อีสานใต้อะไรนี่แหละ บางไปมันบอกมันอะไรนี่แหละ นี่มันยังมาอีก ยิงรอดยิงรอดยิงรอดได้อยู่ ไอ้นี่นี่หนีไปไหนจ๊ะ เอาละเริ่มเอาวิ่งตัดแนวยิง หน้าแนวยิง <laughs> เอาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ AI โอ้ AI AI <laughs> นี่ เอาไอ้วูดอีกแล้ว <laughs> ดูดิ AI เอาโดนยิง <laughs> นั่นไงอ๋อนั่นไงนั่นไง โอเค ค่อยๆเคลื่อนที่ไปช้าๆ เข้าตีแล้วแบบ เข้าประกบ มันอยู่หลังนั้นสังเกต AI มันยิงฝั่งไหน เดี๋ยวเราจะเคลื่อนไปทางขวา ตรงบันไดฝั่งนี้ก็มี มันเอ้ยมันหลบอยู่ตรงนั้น ข้างล่างนั่นไง นี่แน่ ข้างบนซ้าย นี่รูนี้พอดี เปลี่ยนแม็กบรรจุ นี่ไง มาอีกไหม โอเคทีมเราเคลื่อนที่แล้ว มาอีกสิ ไหนเอ่ย มีใครอยาก ไอ้นี่แน่นอนไหนวะ ฝั่งขวาไอ้นี่ใช่ไหมนี่เหนียวจริงๆ โอเคเพื่อนเราเคลียร์หมดแล้ว โอเค เก็บกระสุนกระสุนมีจำกัดด้วย ในนี้เอ้าเดินเข้าไม่ได้ไม่ให้เข้า <laughs> ในเกมไม่ให้เข้าไป กันไว้ เราต้องมาเปิดประตูนี้ใช่ไหม อ๋อกด F นี่ส้นตีนถีบประตูโอ้โหเราโดนจะได้ เอ้ยเอาละต่อสู้1 ต่อ 1นี่เนี่ยโอ้โหแทงเขาหมัดซ้าย สายโค้งโอ้โห สู้ไม่ได้เลยไอ้วูดเอ้ยนี่ ไม่ใช่เขาเดียวหรอกนะคนอเมริกัน โอ้โหมันกระทืบเรามันเตะเรามันถีบกระทืบกระทืบ โอ้ เฮ้ย คุณอีกแล้วนะที่ได้เจออีกครั้งยินดีจ้า ผมน่าจะฆ่าคุณที่วอคูต้าอ้าววูดเข้ามาทีหลังแล้วจ้วงเข้าตรงซี่โครงด้านหลังลอง
Got you now, you son of a bitch.
อา ลาฮาวูดคุณโดนจับได้แล้วไอ้ลูกเวรคุณจะต้องตายพร้อมกับผมเฮ้ยมันดึงสลักระเบิดโอ้โหพีชีพอย่างนี้เลยไอ้วูดไม่วูดยาโอ้วูดกระโดดลงไปวูดตายด้วยโอ้โหยอมเสียสละให้เราอีกแล้วเสียเพื่อนดีๆอีกแล้ว
I got you, Mason.
ผมจับคุณได้แล้วเมสันคุณคือใครนี่วูดใช่ไหมนี่
What? You're okay.
คุณต้องโอเคนะ ใครเอ่ย เลฟนอฟ
Are you okay?
คุณยังโอเคอยู่ไหม เมสันเลฟนอฟอ่ะลุกขึ้นมา
Mason.
โอ้เราเสียวูดไปอีกในที่สุด
Kravchenko.
คราฟเชนโก้ก็ต้องตาย
Drago.
ดาโกวิทคราฟเชนโก้สตินเนอร์ต้องตายกันหมด
All must die.
เพื่อพระเจ้าสถานีตัวเลขอยู่ที่ไหน ทุกคนจะต้องตาย ตายหาตายโหง แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีสวีดัตนะครับ